There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั้นเอลิสลูกสาวเจ้าเมืองโรอานะครับผมก็จะมาปั้นใน ID ริมรุนะครับผม ID ดัสไทกะครับผมนั่นเองนะ ก็จะมาช่วยเสริมทีมเป็น damage ธาตุไฟนะครับผมเพราะว่าตัว damage ธาตุไฟ max เนี่ยใน ID นี้เนี่ยมันไม่มีนะครับผมแล้วก็ ผมจะมาเป็นตัว combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวครับ ก็มีแค่ตัวเดียวนะลูเดสไม่มีนะครับผมก็เอาใช้ตัวเดียวก็พอจะได้อยู่นะ ประมาณนี้เลยนะ ก็เก็บกบครบ20 ตัวแล้วนะครับ ที่จริงผมอยากจะปั้นบอสจระเข้ครับ แต่ว่า ผมไม่ได้บอสจระเข้เลยนะครับ ก็เลยคิดว่าปั้นเอลิสดีกว่านะ คือดาร์ทไทกะผมอ่ะคือโอเคเลยอ่ะคือ OP แล้วนะครับ ก็คิดว่าปั้นเอลิสมาช่วยเสริมทีมเนี่ย มีกระเด็นนะครับผมมีทะลุอมตะเป็น damage ด้วย แล้วก็มี buff เพื่อนด้วยนะครับ ก็ น่าจะช่วยได้เยอะเลย ถึงแม้ว่าจะมีแค่เกลฟรีก็เถอะ แต่ก็มีพวกนี้อยู่นะ ก็ปืนชั้นเยี่ยมก็เอามาใส่ได้ เดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นดีกว่านะครับผมก็ กว่าจะปั้นได้ เก็บกบกว่าจะปั้นได้นะครับ คือ ผมเก็บไว้กี่เดือนอะประมาณ1เดือนแล้วแหละมั้งเนี่ยสองเดือนแล้วแหละมั้งนะครับเนี่ยประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปที่ผมปั้นเป็นร่างเวล240 Max Ultra ดีกว่านะครับผมโอเคครับผมก็ได้ปั้นเอลิสเป็นร่าง 240 Max ในร่าง Ultra แล้วนะครับผมก็ cooldown ประมาณ 45 วิเหมือนเดิมนะครับ พลังชีวิตประมาณ5ล้าน4นะ ก็พลังโจมตีเนี่ยประมาณ 590,000นะครับผมมา ในที่สุดก็ปั้นได้สักทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าหลักดีกว่า โห คือที่จริงคือเอลิสมันเหมาะกับร่าง hyper นะครับผมเพราะว่าเส้นผมเนี่ยมันเข้ากับร่าง hyper มาก โอเค เดี๋ยวเราสลับร่างเป็น hyper ดีกว่านะครับ ผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มา กว่าจะปั้นได้นะครับ เรียบร้อย คือตัวนี้เนี่ยผมก็ปั้นใน ID เกลือเลยนะ แล้วก็มาปั้นใน ID ดัตไทกะแล้วนะครับเอา มาปั้นใน ID ดัตไทกะด้วย เพราะว่า มันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับผมโอเคโอ้โหออร่ามาเต็มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้บอสจระเข้ผมจะดีใจมากๆเลยสำหรับ ID นี้แต่มันไม่ได้นะเซ็งมากๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆแล้วกันนะว่าเอลิสมีอะไรดีบ้างนะครับเอลิสนะครับเป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับผม skill ที่1เนี่ยยกเลิกอมตะนะครับ damage 30 เท่าทำให้ศัตรูชะงักเนี่ยประมาณ 5 วินาทีเลยนะ แล้วก็เคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูลงไปแนวหลัง skill นี้คือดีมากๆครับดีจริงๆผมเคยใช้แล้วนะครับผม skill นี้ก็กว้างประมาณ360จุดนะ skill ที่2นะครับผมก็ตี splash นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีของพรรคพวกเนี่ยเร็วขึ้นประมาณ 220% นะในร่าง ultra 300% ในร่าง hyper นะครับผม พื้นที่ในการใช้ skill เนี่ยก็ประมาณ300จุดนะครับดีมากๆเลยนะแล้วก็มีความสามารถกลุ่มก็คือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเองผมก็ดูนิยายจบจนถึงเล่ม13แล้วนะครับอ่านนิยายแปลไทยจนถึงเล่ม13เรียบร้อยแล้วนะครับก็ สนุกมากแนะนำให้ไปซื้อได้นะครับผมสนุกมากจริงๆมันในอนิเมะนี่คือตัดไปหลายรอบไปหลายเรื่องมากเลยนะในอนิเมะคือตัดไปเยอะมากนะครับ ส่วนความสามารถ hyper เป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวครับผมบอกเลยว่า skill นี้คือสวยมากดีมากๆเลยนะครับโอเคใส่เกียร์ฟรีก็คือธนูนะครับผมโล่นะครับแล้วก็เข็มขัดน้ำตาเนาะ มา เดี๋ยวเราเอาไปลองเล่นใน stage หลักแล้วกันนะครับคือผมน่าจะคิดไปผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับที่ผมคิดว่าคือผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า เอริสเนี่ย skill มันใช้ได้ดีมาก skill มันใช้ได้ดีมากขึ้นนะครับใน skill ที่1นะ เหมือนมันโดนแบบเหมือนมันแม่นมากขึ้นนะครับ นี่ครับนี่ skill ที่2นะครับ buff หน้าป้อม skill 1กระเด็นนี่โอ้โหคือกระเด็นไปแบบบอกเลยว่าบอสกระเด็นไปในแถวหลังมากๆครับชอบมากๆเลยตรงนี้นะครับถึงแม้ว่า damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ามันดีมากๆ stun ได้ดีมากๆครับเอามา combo กับดัตนี่สุดยอดยิ่งเป็นดัตไทกะบอกเลยว่าสุดจริงเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นใน PV ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ3ตัวนี้เอามาช่วยนะครับเอามาช่วยเล่นด้วยกัน คือเอริน่ะมันมีความสามารถหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวครับมันเป็น combo ที่ดีมากๆเลยผมชอบมากๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบด้วยนะครับในอนิเมะ คือมันขึ้นหิ้งเลยอ่ะคือตัวนี้ขึ้นหิ้งนะครับโคโลโบอนิเมะเนี่ยมันขึ้นหิ้งเลยนะโอเคมาครับผม เดี๋ยวไปลองเล่นที่ PVP แล้วกันเนาะโอ้เอลิสกับบอสจระเข้นะครับ ทีมนี้ คือทีมนี้พอจะสู้ไหวอยู่แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่า อยากจะเจอกับ damage ธาตุไม้นะครับผม damage ธาตุไม้เยอะๆอ่ะทีมนี้ถึงแม้ว่าเจอไม่ได้เจอ damage ธาตุไม้เยอะก็น่าจะชนะได้อยู่มาครับ ไม่มีตัวบินนะที่จริงคือมีมูลผีจีนอยู่แต่ว่า ผมไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับ มานี่เอลิสมาเลยลูก เอาละเอลิสยืนข้างหน้านะมีกระเด็นไหมยังไม่มีกระเด็นนะครับก็ตัวอื่นก็ <laughs> คือตัวอื่นก็ยังซีนไปหมดอ่ะลองดูนะครับอ่ะเอลิสตายแต่ก็เอลิสก็มาใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอลิสมันปล่อยตัวไวอยู่ นี่ครับคือดีมากๆเลยเอามา combo กับดัตไทกะนี่กระเด็นนี่เป็นไงล่ะ คือแบบริวอาวนะครับผมคือริวอาวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะกระเด็นไปเลยนะครับ กระเด็นไปสิ นี่กระเด็นไปสิครับ ไม่ต้องอย่างนี้ นี่ stun โอ้โหดัส stun นะครับเมื่อกี้โอเคริวอาวนะครับโดนเอลิส stun นี่ครับ โอ้ไม่เสียแรงที่ผมปั้นเอลิสเป็นร่าง hyper max นะ เพราะว่ามาช่วยในการ damage ธาตุไฟด้วย นี่ครับเรียบร้อย บอกเลยว่าสุดใจสุดจริงๆนะครับ อ่ะทีมนี้โอ้โหเจสสิก้า ไม่น่าจะไหวอ่ะเดี๋ยวมาเจอกับริวดูนะครับบอสจระเข้ max ด้วยแต่ว่าผมมีดัตไทกะอยู่ น่าจะพอสู้ได้นะครับ โอเคมา ไอ้นี้ก็คงจะต้องเล่นต่อไปนะโอ้โหเอลิสโดนเสกนะครับก็ใช้ธนูโล่เข็มขัดหลบ skill นะสลับเกลียวฟรีให้เอลิส โอ้โห เอลิสลูกเอลิสก็ยังฟันบอสจระเข้ stun แล้วก็กระเด็นไปข้างหลังได้อยู่นะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าบอสจระเข้ไม่มีหลบ skill ดีๆเนี่ยก็น่าจะโดนง่ายอยู่ แต่ริวเนี่ยริวคือโดน skill ริวคือโดน skill อ่ะนี่ไงเจอแล้วนะครับผม damage ธาตุไม้ ริวคือโดน skill ถ้าไทกะก็ตายแล้วนะครับคือริวมันตัวเริ่มบางเลยนะคือริว damage มันเริ่มบางแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะทำไมนะครับ แต่ว่าไทกะก็ยังจะเหมือนเดิมคือไทกะยังเหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชม ไม่ใช่เหมือนเดิมหรอกมันโดน nerf อยู่แต่ว่า damage ก็ยังจัดจ้านเหมือนเดิม นี่ไงเอลิสโอ้โหเอลิสตายนะครับเสียดายมากคือถ้าเกิดว่าเอลิสมีเกจดีๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยตายนะเอาตรงๆโอเค ข้อเสียของมันเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือมันยืนใกล้ครับผมแล้วก็ยืนแบบว่าเป็นสายว่องไวมันก็เลยเปราะบางโอ้โห สุดยอด มา มันใส่เกียร์ยากด้วยนะเพราะว่าใช้แร่เยอะนะครับ โอเคเอ็ดเวิร์ด ได้อยู่โหทีมผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยนะตัวที่ผมจะปั้นต่อไปถ้าเกิดว่าผมได้บอสจระเข้ผมปั้นบอสจระเข้แน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็น่าจะปั้นเป็นดาวินชีเอาละกันโอ้โหทีมนี้หรอ โอ้โห ไม่น่าจะไหวแต่ว่า ลองดู นะครับลองดูคือผมอยากจะลองเอาเอลิสไปฟันดัสดูนะครับดัสกับทนาย คือผมต้องทะลวงดัสให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ ทีมนี้ไม่งั้นผมก็สู้ไม่ได้ โอเคครับ let's go อ่ะเอลิสตายหรือเปล่าลองดูเอลิสดูแล้วกันนะคุณผู้ชมผมก็สังเกตไม่ค่อยโดนเหมือนเดิมแหละโอ้โหเอลิสโดน stun ดัสอ่ะ เป็นไงโอ้ยโคนี่นะโคนี่เศรษฐีตายอยู่นะเอาเว้ยเอาเว้ยเจอดัตไทกะผมหน่อยแล้วก็เจอเอลิส stun ด้วย combo ความสามารถด้วยนะครับ ปล่อยตัวไหวหรือเปล่าเอลิสตายหรือเปล่านี่โดนอุ้ยทนายโดน stun โดนจากดัส นี่มูลดุริยางโดนนะครับผมมูลดุริยางโดน skill ของเอลิสเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ฟันหน่อยเอลิสฟันหน่อยอุ้ยฟันไปเลยครับผมนี่โดนเยอะอยู่โดนเยอะอยู่โอ้โหโดน stun ทนายเยอะมากเลยนะสลับทีมผม ไม่ใช่สิโดนคนที่ตู้สล็อตด้วยโอเคพัดมาพัดกลับไม่โกงแล้วกันนะครับ มา ได้เวลาสวนกลับแล้วทีนี้โอ้โหแต่ว่าก็สวนกลับไม่แทบจะไม่ได้เลยโอ้โหโอ้โห ดัตทีมเขากับโอ้โหสุดยอดอะโดน stun ทุกทีเลยอะคุณผู้ชม ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยเอลิสลูกไหวหรือเปล่าเนี่ยเอลิสโอ้โห คือคิริวมันโอ้โหถ้าเกิดว่าผมมี damage ธาตุน้ำอย่างบอสจระเข้น่าจะสบายกว่านี้แต่มันไม่มีไง สู้เขาลูกสู้เขา <laughs> สู้เขาอันนี้คือเกมยืนนะคุณผู้ชม คือคิริวมันถึกมากถึกจริงๆนะครับใครแบบ ถ้าเกิดว่า damage ธาตุน้ำไม่มีคือโค่นไม่ได้ <laughs> โอ้ต้องรอแบบโอ้โหอันนี้คือ late game เลยนะ late game จริงๆนะครับ โอเค ก็ผมก็ไม่ค่อยได้แจก ID เลยนะไม่ค่อยได้แจก LINE ID แล้วนะครับสำหรับแต่ละ ID ของผมเพราะว่าผมขอปรับตัวก่อนตอนนี้ก็เพิ่งอ่านนิยายจบนะครับผม สนุกมากเลยนะครับสำหรับนิยายเกิดชาตินี้เพื่อเทพนะครับถึงเล่มล่าสุดโอเคทีมนี้นะครับ damage 3ธาตุเดี๋ยวมาลองดูสู้กับดัสดูนะครับ มา โอเค มาเลยครับผมเอลิสต้อง สู้ดูนะครับคือผมอยากทดสอบอะไรอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า นิสัยเดิมเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมคือผมตั้งใจจะมาทำคลิปปกติแล้วนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะถ้าผมพูดไวไปแล้วก็พูดวนไปมาแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่า มันเป็นนิสัยของผมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงตัวแล้วนะครับเพราะว่าปิดเทอมแล้วนะครับปิดเทอม เทอมแรกนะครับผมโอเค รอบนี้ดัสเป็นยังไงดัสก็ยังกระเด็นอยู่นะครับริวเป็นยังไงบ้างริวโดนหรือเปล่าริวโดนดัสอยู่นะครับโอ้โหแต่ว่าโคนี่บินแม่เจ้าทำไมตอดแรงขนาดนี้เนี่ย พัดมาพัดกลับไม่โกงหรือเปล่าดีไหมเนี่ยโอเคขอเอามาตาไว้ก่อนขอเอามาตาไว้ก่อนครับ โอเค ดูก่อนดูก่อนสู้ไหวไหมเรียบร้อยครับผม โอ้ยถ้าเกิดว่าเอลิสไปสายพลังนะบอกเลยว่าสุดจัดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเล่นให้ดูแล้วกันนะว่า combo เอลิสเนี่ยคู่กับดัสไทกะมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับผมเดี๋ยวก็จะกลับมาตั้งใจทำคลิปอีกแล้วนะครับผมโอเค ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนซาโยนาระบ๊ายบายครับผม